สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการทำภาพเคลื่อนไหวโดยใช้ Adobe Flash นะครับ อันดับแรกให้เราเข้าโปรแกรม Adobe Flash ก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือก Action Script สองจุดศูนย์ นะครับ เราจะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดเลือกที่เฟรมหนึ่งนะครับ จากนั้นลองเลือกรูปทรงดูนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกรูปทรงกลมนะครับ ลองวาดรูปทรงกลมลงไปเลยนะครับ จากนั้นให้เราเลือกเฟรมที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วกด เอฟ หก นะครับ เราสามารถย้ายนะครับ รูปทรงกลมจากที่เดิมไปอยู่อีกที่หนึ่งได้นะครับ ในที่นี้ผมจะย้ายไปตรงด้านขวาสุดของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกระหว่างเฟรมที่หนึ่งถึงเฟรมที่ยี่สิบนะครับ แต่ในที่นี้เราจะคลิกขวานะครับ แล้วกด Create Shape Tween นะครับ และให้เราลองกด Enter ดูนะครับ ครับ ในที่นี้ถ้าเราอยากให้มันช้าลงนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ในที่นี้มันจะเป็น ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ ให้เราเลือกประมาณปรับเหลือประมาณ ยี่สิบ พอนะครับ แล้วเราลองกด Enter ดูอีกครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปการเคลื่อนไหวของภาพดูช้าลงนะครับ ในที่นี้เราสามารถเปลี่ยนรูปทรงได้นะครับ และก็เปลี่ยนสีของรูปทรงได้ด้วยนะครับ ในที่นี้เราจะลองทำให้ดูนะครับ ให้เราคลิกที่เฟรมที่ ยี่สิบ นะครับ เราตอนนี้เราจะเลือกรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับ เราจะลองเปลี่ยนสีดูนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่เฟรมที่ สี่สิบ นะครับ แล้วกด เอฟ หก ให้เราลบรูปวงกลมออกเลยนะครับ แล้ววาดรูปห้าเหลี่ยมลงไปใหม่นะครับ ขนาดก็ใหญ่ขึ้นได้นะครับ จากนั้นให้เราคลิกระหว่างเฟรมที่ ยี่สิบ ถึงเฟรมที่ สี่สิบ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาแล้วก็คลิก Create Shape Tween นะครับ และให้เราลองกด Enter ดูนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับว่ามีการเปลี่ยนรูปทรงไปตามที่เราเลือกไว้นะครับ และนี่คือการสอนภาพการทำภาพเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนไปใช้ใน งานอื่นได้นะครับครับ ผมก็ขอขอบคุณณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ